บิ๊กมัม บอสดูมันขี้ดูมันขี้ มันจะมาขี้ด้านนอกหมดทุกตัว มันชี้โอ้
เอา
น้องพัง ทำไมตัวนี้ไม่เคยเห็นนะ ต้องคนละตัวกันเหรอ ชอปเปอร์ เนี่ยลองแบบนี้
โอซบปอกคอเหลืองไม่ใช่เหรอ
หัวคอเหลืองมันกระตาคนนี้ ไม่นะอะไร
บุญยกสูงๆสิลูก
แมวดำหางพูด
นู่น แมวบอกเริ่มโมโหแล้วนะ ไม่เล่นละ อาริโอเล่นบ้าง
ยา ไป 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 มันออกไม่ได้แล้ว
นู่นน่ะ
มันเอาออกไม่ได้อะ มันทำไมมันตัวหนักจัง
เหยียบไว้ไง จะเหยียบสิครับ
เอ้ยอะไรอันนั้นที่มันหลุดอ่ะ อันที่มันกัดอ่ะ อันที่มันหลุดตอนนั้นอ่ะ เย้
ไป
มันยังจับถึงอีกเย้
<laughs> รอคิวรอคิวอยู่ พี่เลี้ยงครับ พี่เลี้ยงเหงื่อออกมากแล้วนะครับ
มีอะไรจับ
ตัวนี้ยังโหด
ไม่สนุกเลยเหรอ ใบปอ เอาละ
โอ้ยยังโหด วอตลีโอยังโหดเลย
เอาขึ้นสิ
มันกัดบอสมันเหยียบไว้แล้ว มันเอาขึ้นไม่ได้
แรงๆเลย
ตัวมันหนัก ดู โอ้ ยังโหด บอสเล่นไหม อย่าทำให้โดดตัวมันแรงนะ
ไปแล้ว
เล่นไหมบอส ดึงไม่ออก บอสมันจับไว้ <laughs> มันจับอ่ะ อย่าดึงแรงบอสเดี๋ยวมันเจ็บ ดู โอ้ย
อะไร
เฮ้ยอย่าทำใส่หน้ามัน เอาตรงพื้นก็ได้ลากไปกับพื้น เอานี้บอสทำ
ไหวพริบมาก
เอานี้ก็ได้
มันบอกว่าอันนี้มันไหวพริบเกินไป
นั่นบอสแมวหนีเลย
ไหวพริบ <laughs> หันหน้าเลย
บอสห้ามทำเร็วเกินนะเดี๋ยวแมวไม่ทันแล้วมันจะหนี
เอา
แรงมันเยอะเกินไป <laughs> มัน ย่ายอ่ะ
บุญบอกแล้วอย่าดึงแรงเดี๋ยวมันหลุด
ในที่สุดแมวมันก็มีแรงดึง
บอส เดี๋ยวใส่ให้
เฮ้ยขาดเลยหัก
ไม่ขาดไม่ขาด
แต่ที่รู้คือมันหัก อ๋อ แม็ก
โอ้บอสเนี่ยยังไงบอสลำเอียงแมวอ่ะ
ตบหัว รวดเร็ว มีแก๊ส
บอสอย่าทำแรงนะเดี๋ยวมันเจ็บ
แต่มันฟ้า
ทีละตัว คิวต่อไป
โอ้ my god
ยายลีโอซื้อบัตร VIP หรือเปล่าไม่มีวันหมดคิว
ขอ เราจะตกปลา
ให้ลองให้ ใบชาเล่นด้วยสิลูก
ไหนอะดำๆเนี่ย
จิ
ไม่ใบชา
ซาจิ ซาจิบอส
โอ๊ยเบ็ดดึง
น้องสมศรี
น้องสมศรี
เปลี่ยนเป็นชื่อนุ่มนิ่มแล้วตอนนั้นนุ่มนิ่มมาก
น้องสมศรี
ชื่ออะไรนะ
น้องสมศรี
สมศรี
แล้วอันนี้ชื่อเด็ก
ไม่
เปลี่ยนเป็นนุ่มนิ่ม
ชื่อดำๆ
โอ้
ดีกว่า
กับชอปเปอร์
ย สูง
ชื่อดำๆกับชอปเปอร์ถูกแล้ว ซัจจิชื่อว่าน้องสมศรีกับ ใบชา เลโอชื่อมังกี้ดีลูฟี่
โอริโอนี่เล่นสู้ไม่ถอย
ถอยไม่ โอ้ลีโอมีความไหวพริบ
<laughs> ตัวนี้เริ่มโมโห
ไม่ได้เล่นเนาะ
อุ้ยตรงนี้หลุดเลยอ่ะ
รอนานแล้วนะ
ปุ้งตาปาเก็บปุ้งตาตาปุ้งตาเก็บ
เอามา
ลีโอบอกว่าต้องเอาความไปคือแบบ100% ไม่ไป อยู่
ลีโอ
เรียวบอกว่ามือนุ่ม
เวียนหัวแล้วอย่าน้องเวียนหัว
ลีโอบอกว่าฉันตามมองไม่ผ่านเลย
ลีโอ
แบบนี้กัดห้ามปล่อย
ไม่ไหวแล้วลีโอไม่ไหวแล้ว
ช่วยช่วยกัน
ตัวนี้ยังบอกรอไม่ไหวแล้ว
โอ้ โหเจ้าของเป็นบ้าจัง เป็นบ้า มันเป็นบ้า
น้องแมวบอกอย่าให้จับได้นะ
เฮ้ยขี้ไก่
ว่าแล้ว
ไม่ไหวแล้วตาลายแล้วลีโอตาลายแล้วนี่
บัวแมวมันจะไม่ค่อยเล่นแล้ว
ขี้ไก่
ไม่ไหวแล้วไงตาลาย
เอ้ยเบ็ด นี่กินดิ
อย่าไรมันเปื้อนขี้ไก่ผ้าต้องเอาไปซัก
ฮะ โอ้ตายแล้วดูตัวนู้น โอ้ บอลช้าๆเนี่ยลูกสงสารน้องแมว
ในที่สุดก็จับได้
ไปพักก่อน
อย่าไร ต้องเอาไปซักมันเปื้อนขี้ไก่แล้ว
จะดึงเบ็ดแล้ว